กลับมาจบแล้วติดราชองครักษ์พิเศษนี่นะคะหน้าที่ราชองครักษ์พิเศษก็คือถวายอารักขาและความปลอดภัยในหลวงของพระองค์คุณเห็นนายทหารคนนี้กับในหลวงไหม เห็นไหมคะ พระองค์ไม่เคยห่างพระราชาฉันเดินข้างหน้าถ้าตายฉันตายก่อนก่อนพระราชากับพระราชินีนะคะพระองค์จะเดิน คู่กันตลอดไม่ว่าใครจะถวายรายงานคุณไม่เคยสังเกตนายทหารคนนี้เลยที่อยู่หลังพระเจ้าแผ่นดินของพระองค์ไม่ว่าใครจะถวายรายงานพระองค์นี้จะได้ยินตลอดนะคะ ราชองครักษ์พิเศษไม่เคยห่าง ไม่เคยห่างจริงๆตั้งแต่จบ ตั้งแต่เด็กแล้วไปเรียนแป๊บเดียวกลับมาก็จะอยู่กับพระราชา ไม่ว่าจะเป็นทางใต้นะคะไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางอีสานใต้พระองค์ท่านเสด็จตามกันตลอดนายทหารคนนี้ไม่เคยห่างพระราชาเลยนะคะจะซึมซับแล้วจะรู้เพราะฉะนั้นงานพระราชากลับมาทำให้เสร็จราชองครักษ์พิเศษก็จะเป็นคนทำแล้วก็ถวาย เนี่ยค่ะ สายพระเนตรจะมองที่อื่นตลอดเพราะเพื่อความปลอดภัยของพระราชาของพระองค์นะคะ กลับมาแล้วก็ทำพระเทพเป็นคนจดแต่คนนี้เป็นคนทำเนี่ยค่ะ นะคะ พระราชาขี่ม้าทรงงานพระองค์ก็ขี่ม้าทรงงานตามแต่ว่าตาจะดูที่อื่นเพื่อความปลอดภัย พระราชินีกับพระเจ้าแผ่นดินทำงาน ราชองครักษ์พิเศษก็เดินถวายงานเห็นไหมคะ คนนี้ยังไม่ตายนะคะอันนี้นราธิวาสนะ เขาบอกครูว่า บอกในหลวงว่าคุณดิลกบอกว่า นั่งลงในหลวงบอกว่าเดี๋ยวจะหล่นไม่หล่นพายไปเถอะไม่หล่นหรอก เขายังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไม่สังเกตนะคะนายทหารคนนี้ เดินตามในหลวงนู่นอยู่นู่น ไม่ว่าถวายรายงานเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่รัชกาลที่สิบไม่รู้ รู้ทุกเรื่องในหลวงรู้เขาก็รู้ ไม่เคยห่าง พระบิดาเลยแม้แต่ก้าวเดียวนั่นนะคะคนนั้นจดคนนี้ฟัง เห็นชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่ารัชกาลที่สิบจะทรงงานของรัชกาลที่เก้าไม่ได้ นะคะ เมื่อ พระพระบิดาพระมารดานั่งรถพระที่นั่งแล้วนะคะราชองครักษ์พิเศษ ดูความปลอดภัยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเมื่อเคลื่อนรถพระที่นั่งราชองครักษ์พิเศษไม่ห่างรถพระที่นั่งเลยคุณเห็นไหมคะว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบพระองค์เดินตามรถไม่ได้นั่งรถ เดินตามแล้วก็ตอนวิ่งพระองค์วิ่งตามรถ พระเจ้าแผ่นดินกับพระราชา พ่อครูบอกว่าไม่ต้องห่วงในหลวงนะลูกถ้าในหลวงมีราชองครักษ์พิเศษอยู่ข้างกาย ราชองครักษ์พิเศษจะถวายอารักขาและความปลอดภัยพระเจ้าแผ่นดินของเรา ด้วยชีวิตเลย นั่นคือสิ่งที่เราเห็นแล้วเมื่อไหร่ก็น้ำตาร่วงท่านใช้พระวรกายหนักมากกว่าพระเจ้าแผ่นดินนะคะ วันนี้เป็นวันที่ในหลวงเสียใจที่สุดในชีวิต ก็คือสมเด็จย่าสิ้น ราชองครักษ์พิเศษขยับตลอดเวลาคุณดูสิคะพระองค์ไม่ได้นั่งนิ่งๆเพื่อจะดูแลถ้าพระเจ้าแผ่นดินเซหรือสะดุดอะไรพระองค์พร้อมที่จะ ถวายอารักขาความปลอดภัย พระองค์คานเข่านะคะ องค์ต่อไปคือสมเด็จพระพี่นาง พระองค์ ไม่ได้ดูแต่สมเด็จพ่อสมเด็จแม่ สมเด็จป้าของพระองค์พระองค์ก็ ห่วงหาอาทรเหมือนกันนะคะพยายามขับมาขยับมาเพื่อจะพยุงให้สมเด็จป้าลุกขึ้นอย่าง ง่ายดายและ กราบ ไหว้ข้างหลังซึ่งสมเด็จพ่อไอ้สมเด็จป้าไม่เห็นเลยเห็นไหมคะ พระจริยวัตรของพระองค์งดงามมากในเรื่องประเพณีชาติส่วนในเรื่องของการทหารก็เข้มแข็งเหลือเกิน นี่ที่ครูบอกว่า ทำไมถึงขึ้นครองราชย์แล้วถวายบังคมสวยจังที่คุณเห็นกันนะคะ พระเจ้าอยู่หัวถวายบังคมมานานแล้วค่ะนะคะนี่ไงคะเห็นชัดเจนเนาะ